สวย อ่ะให้ดู ดูดูดูนะ ให้ดูนะผมให้ดูนะ ถ้าพี่ไม่ไม่ไม่ได้ทำอย่างที่ผมบอกมันจะไม่มี volume ขึ้นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้มันไม่มีไว้อ่า volume เขาเรียกมี volume ขึ้นแล้วก็จะเป็นรากไทรที่สวย นะเป็นรากไทรที่สวย โชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้ อันนี้ฝีมือของ พี่เขาเองนะเนี่ยนะ ของพี่เขาเอง ทรงอะไรครับพี่ติ๋ม
บ๊อบลากไซ บ๊อบเจลากไซบ๊อบทุย
บ๊อบทุย บ๊อบทุยอ่าพี่มาอยู่ตรงนี้ผมผมตั้งกล้องไกลผมขี้
เอาเหรอ
ผมขี้เกียจไปเอากล้องใหญ่ผมเอากล้องมือถือ ถ้าเราหวีธรรมดานะฮะ เราก็จะเห็นทรง นะครับเป็นเราไม่ได้ใส่อะไรนะอันนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ได้ใส่เจลไม่ได้ใส่ เราเพิ่ง เก็บงานเสร็จเอามาโชว์กัน อันนี้ยังไดไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่า พี่เขายังอ่อนไดนะแต่เขามาเน้นซอยแล้ว นะ อ่ะข้างหลังสวยไหมเพื่อนๆดูสิครับ นะครับข้างหน้ายังไม่ได้ตัดหน้ามงหน้าม้าก็ได้ไว้ยาวแบบนี้ก็ได้
เป็นไหวได้ไหม
ได้บางได้พี่เป็นผมมาได้
นี่บางแล้ว
อ่าได้ปัดได้อีกอ่าสามารถได้ปัดได้อีกพี่นะ
ตัดแบบยาว
อืมปัดแบบยาวอันนี้เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เป็นที่ เทคนิคการตัดมันถึงปัดได้ริ้วแบบนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะถึงถึงมีริ้วแบบนี้ พี่ติ๋มได้ใช้ฟันปลาสับเปล่าครับ
เอาไม่ค่ะ
ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ค่ะไม่ได้ใช้
แล้วแล้วหัวนี้ผมได้เช็คให้พี่ ตัดเก็บงานให้พี่ป่ะ
ไม่มีค่ะ นิดเดียวที่ตรงนี้ข้างหลังตรงนี้ตรงนี้สอนสอนตรงนี้นิดนึง
ตรงไหน โอ้ ที่ว่าทำตัวอย่างให้ดูตอนเกาทำก็เรียกว่าทำ
ให้ตัวอย่างตัวอย่าง
freehand นิดเดียว
ใช้ได้ไหม
แต่ไม่ได้ตัดเยอะนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตัด
แค่บอกนี่นะนอกนั้นพี่ทำเองหมดละ
ทำเองหมดค่ะ
จริงป่ะ
จริง
เดี๋ยวก็หาว่าผมเมคหาผมโกหกอีก
อ๋อทำเองหมดค่ะอาจารย์แค่บอกเทคนิค
นะนี่ก็เป็นเป็นผลงานของพี่เขาเองนะแต่ว่าการไดเรายังไดไม่เป๊ะนะครับเพราะว่าพี่เขายังอ่อนเรื่องการไดผมแต่ว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไดผมเก่ง อ่าตอนนี้เทคนิคการตัดมีผลต่อริ้ว texture หรือว่าริ้วลายของผมหรือเปล่า นะฮะคือถ้าเราเอาเทคนิคไปใช้เป็นเนี่ยทรงผมมันจะไม่ธรรมดานั่นเอง มันจะไม่เป็นเหมือนทรงธรรมดาเรียบๆมันจะมีริ้วลายอย่างเงี้ยจะสวย หวียังไงก็สวยเอามาดูอีกข้างนึง ถ้าไม่มีการตัดด้วยเทคนิคสมัยใหม่เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่า ผมจะเกิดริ้วสวยได้ก็ต้องใช้สเปรย์ใช้เจลใช้มูสอันนี้ลองสังเกตดูนะไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใส่เลยแล้วทำไมถึงหวีแล้วมันเกิดริ้วสวยเพราะอะไร ก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วนั่นแหละนะครับเทคนิคการตัดเนี่ยเห็นไหมริ้วลายมันจะสวยธรรมชาติเลย บอกได้เลยนะว่าไม่ได้ใช้กรรไกรฟันปลาสับอาดูใหม่ นะครับไม่ได้ใช้กรรไกรฟันปลาสับเลยเป็นเทคนิคกรรไกรล้วนๆซึ่ง ก็ อยากจะบอกว่า ในประเทศไทยไม่ค่อยมีนะเทคนิคเหล่านี้บอกได้เลยนะครับถึงแม้ของผมเนี่ยจะไม่โด่งดัง ไม่หรูหราไม่ไฮโซไม่อะไรแต่เทคนิคการตัดนั้นน่ะบอกได้เลยว่า ของเรามีมากกว่าที่อื่น นะครับแล้วก็ทันสมัย กล้ารับประกันตรงนี้ถึงแม้ค่าครูจะแพงนิดนึงแต่ถ้าเรานำไปใช้ทำประโยชน์ได้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราจะ คุ้มกับการลงทุนเป็นอย่างมากเลยนะ
แค่นี้
ใช่ไหมพี่ติ๋ม
แค่นี้ก็สวย
นี่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะใช่ไหม
ใช่
เนี่ย <laughs> นี่กำลังจะตามมาอีกคนนะ นะครับ นะ อันนี้อันนี้ให้เห็นถึงถึง ประโยชน์ของการตัด ด้วยเทคนิคสมัยใหม่นั่นเองนะครับเนี่ยนะโดนลมก็สวยพูดง่ายๆถ้าเรามีทักษะการตัดที่ดีมีเทคนิคการตัดที่ดีเนี่ยโดนลมก็ยังสวยเลยเห็นไหม ไม่มีก้อนไม่มีชั้นไม่มีแทบจะไม่มีเลยนะฮะเป็นริ้วเป็นธรรมชาติเลย นะครับ พี่ผินเข้าใจดีเนาะ
เข้าใจ
น่าภูมิใจไหม
สวยมากเลยจะไม่น่าเชื่อเลยอะ
จำได้ไหม
อาจารย์บอกเทคนิค
ของดีมีอยู่ที่บ้านไม่ยอมเอามาเปิดดู เมื่อกี้ยังดุไปแล้วว่าเธอถ่ายให้หน่อยดิอาจารย์ทำ texture ยังไงอาจารย์ทำ volume ยังไงที่บ้านในซีดีในดีวีดีมีหมดเลย
เดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบอีกหลายอีกหลายรอบ
จริงๆเอาเวลาว่างๆไม่ต้องดูเยอะดูสักวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้
ค่ะ ให้เข้าไปเลยซึมเข้าไปเลย
เหมือนกับคุณแม่เหมือนคุณต่อเหมือนอะไรที่ว่านั้น แอดมิดกายหาดใหญ่นั่นน่ะพี่อยู่ใกล้เคียงใช่ไหมเดี๋ยวฝากเลยแล้วถ้าเกิดต่อดูนะร้านแอดมิดกายหาดใหญ่นะเนี่ย ฝากพี่ใหญ่ด้วยนะ นะจะได้เป็น
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเดี๋ยวจะไปเยี่ยม
มี เออจะได้มีเพื่อนร่วมอาชีพ เพื่อนร่วมอาชีพเพิ่มขึ้นอีกคนนะคุณต่อนะ พี่เขาอยู่ไม่ไกลหรอกเนี่ยเขาอุตส่าห์ฝ่าดงระเบิดดง กระสุนปืนมาจากนราธิวาสอำเภออะไรเงี้ย
ตอนนี้ฝั่งน้ำท่วม
เออเรียกฝ่าน้ำท่วมมันดีโชคดีนั่งเครื่องมาเลยน้ำไม่ท่วมไง เดี๋ยวก็แวะไปใช้บริการคุณต่อที่ ร้าน
ที่หาดใหญ่หาดใหญ่
กายอเวนิวหาดใหญ่ใครอยู่ใกล้เคียงก็ไปทำนั้นต้องฝีมือดี ใช้ผลิตภัณฑ์ดีนะ ไม่รู้จักกันนานแล้วสิบกว่าปีแล้ว โอเคงั้นเข้าใจดีนะเดี๋ยวได้ขึ้นทรงต่อไป เนาะเดี๋ยวผมจะได้บอกโบต่อไป โอเคงั้นตามสบายครับ